สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้นะครับเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ประเทศไทยฝรั่งโทรมาหาผมตั้งแต่เช้าบอกคุณชัยมีปัญหากับเมีย เรื่องอะไรผมก็เลยติดต่อเขาไปแล้วคุยกับเขาว่ามีปัญหาเรื่องอะไรกันนะครับผมเนาะ ฮ่าเช้ามาก็เป็นเรื่องซะแล้วนะครับ เอฟ ซี มา มากันต่อผมบอกว่ามีปัญหาเรื่องอะไรเขาบอกว่าเนี่ยปัญหาผมคือว่าเมียเอาเงินไปเนี่ยของผมไปหลายล้านบาทเพื่อไปทำบ้านให้เช่า เมื่อไปทำบ้านให้เช่าแล้วให้ลูกมาอยู่ด้วย นะครับให้ญาติมาอยู่ด้วยตอนนี้ผมก็ให้เมียผมรักเมียผมมากผมอุตส่าห์ขายที่ดินที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ทุกสิ่งอย่างเพื่อมาอยู่กับเมียที่ประเทศไทยผมหวังว่าผมเกษียณแล้วผมอยากอยู่กับเมียที่เมืองไทย ต้องเข้าใจก่อนว่าคุณมีอายุแล้วสามีเป็นคนอายุที่หกสิบกว่าเมียประมาณสี่สิบกว่าอายุมันห่างกัน